ไม่รู้จะไปไหน <chuckles> มันไม่รู้จะไปไหน มันบอกถึงจะบอกให้มันออกจากที่นี่ไปหรือ จะไม่สนใจมันเนี่ย มันก็ไม่สนใจหรอก มันก็จะอยู่ มันไม่เลิกพูดหรอกมันว่างั้น ไม่เลิกกระแนะกระแหนเขา เพราะว่ามันเลิกไม่ได้ เลิกมันก็คงจะตุยอ่ะ มันไม่มีทางอย่างอื่นแล้ว ถามว่าจะไปเขียนนวนิยายได้ไหม ไปเขียนได้ไหมไม่ได้ เขาไม่อ่านกันแล้วปัจจุบันเนี้ยเชื่อเปล่าเขาไม่ได้ซื้อหนังสืออ่านแล้วนะ ถูกไหม ร้านหนังสือแอดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วล่ะ เขาเดี๋ยวนี้ เด็กอยากต้องการรู้อะไรหรือยังไงเนี่ยเขาก็เปิด เน็ตเอา อยากจะศึกษาเรื่องไหนเขาก็เปิดเน็ตเอา มันง่ายกว่า FC มันจบกว่ากันเยอะ <laughs> เราไม่ต้องไปค้นคว้าหาหนังสือมาอ่านอยากจะทำอาหารแล้วก็ไม่ต้องไปหาหนังสือที่ทำอาหารมาก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ดูข้างในนี่แหละมันมีหมดแหละ เราจะเอาอย่างไหนทำล่ะ สอนวิธีการทำไม่ต้องอ่านด้วย เห็นไหมชัดเจนไหม ทุกวันนี้มัน สบายจะตายพี่กูนะครับพี่ Google เนี่ยนะครับ เสิร์ชเข้าไปเลยนะครับอยากจะรู้อะไรอยากจะดูอะไรก็ได้หมด อยากจะทำตรงไหนยังไงเนี่ยโอ้ก็สอนละเอียดนะครับในนี้มีทุกอย่าง มีทุกรูปแบบ แล้วแต่เราจะทำได้แค่ไหนเรามีความสามารถพลิกแพลงจากตรงนั้นได้แค่มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับแค่มีเน็ตใช้ได้หมด กดไลค์ให้แล้วคุณต้นหยงนะครับขอบคุณมากครับผม นะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมาเขียนนวนิยายไม่จำเป็น เดี๋ยวนี้มีซีรีส์สั้นนะดูค่อยๆตาแฉะตาเปียกเลย FC แอดนี่ดูทุกวันนะ <laughs> ดูไอ้ ละครสั้นเนี่ยละครสั้นคือตอนเดียวจบไปนะ แต่ก่อนนี้ติดซีรีส์อยู่นะติดซีรีส์อยู่ เพราะซีรีส์มันยาวมากเลยดูไม่ไหว มันหลายตอนนะครับเป็น อย่างน้อยก็10 กว่าตอน20ตอน ยิ่งภาพยนตร์จีนหรือ ละครจีนเนี่ย อันนั้นน่ะ50-60 ตอนเนี่ย FC มันไม่ไหวมันเยอะ แล้วดูแล้วมันติดนะถ้าดูแล้วมันจะติดเลย แต่ก่อนนี้ก็ดู เพราะมันไม่มีละครสั้นไง แต่เดี๋ยวนี้มีละครสั้นแล้วโอ้ ดูเรื่องเดียวก็นอนได้แล้วนะครับเป็นชั่วโมงกว่า ชั่วโมง2 ชั่วโมงมันจะอยู่ในเกณฑ์นี้นะ เดี๋ยวนี้มันก็จีนนะเป็นคนทำเนี่ย จีนนี่มันหัวใสมากนะ FC นะมันทำได้ทุกอย่าง ต้องยอมรับนะ จีนนี่พัฒนาเร็วมาก พัฒนาแอดว่ามันน่าจะแซงสหรัฐได้อีกไม่ช้านี่แหละ เป็นเบอร์หนึ่งของโลกอะ แซงแน่ๆ เอาจริงไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหรือการ ดัดแปลงการอะไรเนี่ย มันทำได้ทุกอย่างแล้วจีนเดี๋ยวนี้มันเก่งนะครับ เก่งมาก บอกตรงต้องยอมรับว่ามันก๊อปปี้จนเก่งอ่ะ มันยอมเลย ยอมลงทุนซื้อมาเลยอย่างหนึ่งอย่าง คือเครื่องจักรเนี่ย มันซื้อมาเลย ของเยอรมันของอะไรก็ได้มันซื้อมาเลย พอซื้อปั๊บปุ๊บมันรื้อเลยรื้อแล้วจด รื้อทุกชิ้นแล้วก็จด จดรายละเอียดจดนู่นเดี๋ยวมันก็ สร้างขึ้นมาได้ เห็นไหม มันเก่งไหมสุดยอด เพราะฉะนั้น อีกไม่นานหรอกนะจีนก็ครองโลกแน่นอน เพราะว่าหนึ่งต้นทุนมันก็มีเยอะด้วย นะค่าแรงก็ต่ำ ต้นทุนก็เยอะ แล้วมันขายของก็ถูกกว่าทางยุโรป ถามว่าของตอนแรกของมันไม่ค่อยดีหรอกของมาจากจีนเนี่ยโคตรไม่ค่อยดีเลยใหม่ๆเนี่ย FC ลูกค้าได้ด่าประจำนะเอาของจีนมาในแหม่ห่วยเลยเดี๋ยวนี้ของจีนเริ่มดีขึ้น เริ่มพัฒนาขึ้นเริ่มพลิกผันนะเหมือนเกาหลีสมัยก่อนเกาหลีก็ไม่ดีเราใช้แต่ของยุโรปกับญี่ปุ่นแต่ก่อนเนี่ย ใช้แต่ของยุโรปกับญี่ปุ่น พอตอนหลังๆมาเอ้าเกาหลีมาแล้วเกาหลีก็พัฒนาขึ้น แล้วก็คุณภาพของเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ก็ถือว่ายอมรับเป็นที่ยอมรับของ ตลาดโลกแล้วนะครับ แล้วพอเกาหลีผ่านไปใช่ไหมจีนมาอีก จีนโหถูกมากคราวนี้ <laughs> แต่ก่อนนี้นะ เครื่องเล่น DVD เนี่ยนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ย ใช่ไหมของญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ 5-6 พัน 7,000 เครื่องหนึ่ง อย่างพอได้นะ6-7 พัน โอ้พอจีนมาตีตลาด FC เอ้ยเครื่องพันกว่า <laughs> ใช้ได้เหมือนกันพันกว่า แล้วพังใช่ไหมพังก็โยนทิ้งดิซื้อใหม่ไม่ต้องซ่อม เห็นไหมมันโอเคไหมแต่มันก็ทนนะมันว่าไม่พังเท่าไหร่ไม่เห็นมันพังเลย มันก็ใช้ได้อยู่ คราวนี้ ญี่ปุ่นก็อยู่ไม่ได้ FC ญี่ปุ่นอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ก็ลดราคาดั้มราคาลงมาสิสู้ไม่ไหวไงจีนตีตลาดหมดแล้ว อะไรก็แล้วแต่จีนจะ เริ่มแซง มันทำได้ทุกอย่างเพราะมันก๊อปหมดไง มันรื้อเลยมันคิดว่ามันจะทำอะไรมันก็ไปซื้อมาแล้วก็รื้อแล้วก็มาทำเอง มันก็ทำได้หมด อย่าง iPhone เนี่ย มันไปทำที่ประเทศมันอ่ะเขาจ้างมันทำ มันก็ดูหมดแหละข้างในเครื่องในเป็นยังไงมันทำลอกเลียนแบบแล้วมันก็มาทำยี่ห้อมันเอง อย่างหัวเว่ยอย่างอะไรไหมมันทำ พัฒนาด้วย ของมันพัฒนาไหมไม่ให้ใช้ Google นะกูใช้อย่างอื่น เอ้ยมันเก่งนะครับ FC ถือว่าสุดยอดมากเทคโนโลยีนี่โอ้โหหุ่นยนต์เนี่ยมันทำได้หมดเห็นไหม มันกลัวที่ไหน มันไป ดวงจันทร์ได้กูก็ไปได้ <laughs> มันไปอวกาศได้ไหม เครื่องไม้เครื่องมือ ยุทโธปกรณ์เป็นไง มันตามทันจี้ตูด สหรัฐติดๆแล้ว อย่าให้มันได้ลอกได้ก็แล้วกันน่ะขายของอาวุธให้มันลอกหมดแหละ ขนาดของรัสเซียมันยังลอกออกมาซะเลย เดี๋ยวนี้มันก็ เป็นอำนาจมหาอำนาจอยู่แถบนี้ทั้งหมดแล้วล่ะ จีนไม่ธรรมดา จีนเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะมันไม่เคยแทรกแซงนะครับไม่เคยแทรกแซงประเทศไทยเลย เรื่องภายในของประเทศไทยไม่เคย แต่สหรัฐไม่ครับแทรกแซงเลยครับ FC ทนไม่ไหวมันแทรกเลยเรา แทรกแซงการเมืองไทยเลย เข้ามาเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่นอะไรของมันเนี่ยเข้ามาเลย แทรกแซงมาบริหารจัดการให้อะไรให้จะทำอย่างนั้นเลย เราก็นะ แอดว่าไม่ต้องไปใส่ใจมากหรอกสหรัฐเนี่ยมันเอาเปรียบเรา มันจะเอาเปรียบเราคิดดูสิ จะให้ซื้อเครื่องบินให้มันต้องขี่ลำนะเห็นไหมทำสัญญากันนะ แย่มากนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อาหารการเกษตรก็จะซื้อมันให้ซื้อมันอีกข้าวโพดเงี้ยแล้วซื้อมันเข้ามาแล้วของไทยทำไงอ่ะ <laughs> เราไม่จำเป็นข้าวโพดเราก็มีเพียบเลยในประเทศเราเนี่ยใช้ในประเทศเราเนี่ยเพียบเลย ถ้ามาเอา ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เราจะขายออกไหมล่ะเกษตรกรเราจะไหวไหมล่ะ เอามาใช้ภายในประเทศมันก็ตีกันสิแล้วของของมันเนี่ยเป็นยังไงอ่ะของเราก็ขายไม่ได้อย่างมันสำปะหลังเนี่ย FC พอเราปิดด่าน เขมรเงี้ยมันสำปะหลังเขมรก็ไม่เข้า เข้าไม่ได้สำปะหลังเราก็แพงขึ้น แพงขึ้นสิเพราะว่าไม่มีใครมาแข่ง เห็นไหมแล้วก็ขายภายในเนี่ยขายภายในก็เหลือเฟือแล้ว FC เพราะอะไร เราไม่ได้ทำเยอะแยะขนาดนั้นนะครับส่งออกบ้างเอาไว้ใช้ในประเทศบ้างโอ้โหใน FC คือเรื่องพวกนี้นะถ้าพูดมันก็ยาวอ่ะนะเศรษฐกิจเนี่ย พูดไปก็ยาวเยอะเลยอ่ะ ก็ว่ากันไปนะเรื่องนี้นะครับ ได้ข่าวนะครับ FC ว่าสุดที่รักนะครับเขาเปลี่ยน ชื่อร้านนะครับ นะ เปลี่ยนชื่อร้านใหม่ <laughs> เปลี่ยนชื่อร้านใหม่ให้เป็นชื่อเดียวกับ ไอ้นี่ของเขาช่องของเขานะหรือ เพจเขานะครับ นะ เวลาใครไปเม้นหรือไปเอ่ยชื่อเขาเนี่ยมันจะได้เข้าข้อเขาไงก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ เขาจะตั้งชื่อร้านให้มันเหมือนกับชื่อในเพจเขา ตัวตนของเขา ที่อยู่ในช่องเนี่ย มันชัดเจนไหม เขาก็ หัวหมอเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปเมนชื่อนะเรารู้กันอยู่แล้ว ที่รักอย่างนี้ก็พอแล้วนะ <laughs> นะ ก็เรียกที่รัก ที่รักไปยังไง ตอนนี้ก็ ต้องคิดหนักแล้วล่ะนะว่าสรุปแล้วเนี่ยจะเลือกใคร ระหว่างทางนี้ กับอันเก่า แอดไม่เชื่อเลยนะแอดไม่เคยเชื่อเลยว่าเขาจะมาเลือกทางนี้แอด เลือกทางนี้มีแต่เสีย นะตอนนี้ ปัญหา108 1,900แอดพูดได้เลยว่าคุณเลือกทางนี้คุณก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง เจ๊งกระโบะเลย ไม่มีการฟื้นได้ด้วยคุณต้องมาลงทุนตรงนี้มหาศาลมาก อย่าไปคิดเลยแหมจะไปหวังให้เขามาขอนะล้านหนึ่งนะ <laughs> โคตรตลกเลยนะ ค่าดองล้านหนึ่ง FC ทำไมมันแพงแท้ คุณมีไร่พันกว่าไร่เหรอหรือยังไงมีทรัพย์สมบัติ เป็นพันพันล้านเหรอ คุณถึงก็เรียกค่าดองแพงน่ะมันใช่ไหม แอดไม่อยากเชื่อในเรื่องนี้นะเอาจริงๆนะ ใครจะ มาเสียให้ คนนั้นจะต้องเป็นอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเศรษฐีอ่ะ แล้วก็ต้องเป็นโสดด้วย เป็นโสดแล้วก็เป็นอายุไม่เยอะด้วยนะหน้าตาต้องดีเลยล่ะ ถึงจะตั้งค่าตัวได้เป็นล้าน แอดว่าแสนสองแสนแอดว่ามันก็แพงไปแล้วแถบเนี้ยไม่ต้องไปแสนหรอก 4-50,000แอดว่าก็แต่งได้นะ เอาจริงๆ เต็มที่ก็แสนไปเอา โอ้แสนนี่ถือว่ามันก็แพงแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆคุณไม่มีเนี่ยมันแสนก็ว่าแพงแล้ว 4-50,000ไป กันเองไปอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ต้องเยอะ โอ้โหอันนี้เป็นล้านนะ FC <laughs> ทองคำหรือไง เขาขายทองคำเหรอหรือไง นะมีที่สักพันกว่าไร่อย่างเงี้ยอันนี้เรายังเข้าใจได้ถ้าเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมแล้วหน้าตาก็โอ้โหอย่างงามแท้อย่างเงี้ยนะ เป็นนางงามหลายสมัยติดต่อกันเนี่ย2 ปี 3 ปีซ้อนอย่างเงี้ย อันนั้นการันตีอยู่แล้วถูกไหมอันนี้เข้าใจได้ เดินไปไหนมาไหนนี่แม่มันเป็นหน้าเป็นตาเหลือเกิน แต่อันนั้นเดินไม่ได้ครับ FC ไม่กล้า ไม่กล้าไปออกงานไหนเลยล่ะ นะไปก็นู่นนะตอนดึกๆไม่รู้ไปหาออกไม่ได้ไง ไปโชว์เพื่อนฝูงไม่ได้เลย ไม่กล้า เพราะฉะนั้นไม่มีตรงไหนที่จะ ได้ผลเลยการลงทุนมันต้องมีผลกำไรใช่ไหมล่ะมันต้องได้กำไรการลงทุนเนี่ยมันต้องได้บ้าง แต่นี่ลงไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะมีแต่เสีย แล้วคุณก็รอรับเสียได้เลยเนี่ยโอ้โหงานงอกมาอีกเยอะเลยนะ ใช่ ยังเก่าพูดง่ายๆว่าอย่างกับ virgin นะ <laughs> ฮะ อย่างกับสาวๆ virgin นะมันต้องว่ากันอย่างนั้น ล้านหนึ่ง FC โอ้โหเอสตกใจเลย ราคานี้เนี่ย โอ้มันไม่ใช่แล้วนะ หนึ่งคุณจะต้องเป็น ลูกสาวกำนันที่รวยที่สุดในหมู่บ้านหรือว่าในไอ้ตำบลนะครับหรือ ในอำเภอ เห็นไหม มันต้องอย่างนั้นนะครับแล้ว เรียนจบมาใหม่ๆ หน้าตานี่หมวยใช่นะครับโอ้ ขาวอึมแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ขาวปีนะครับ FC มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้วคุณจะพาไปไหนก็ได้เดินนี่โอ้โหนะยืดเชียว เห็นไหมมันเป็นหน้าเป็นตา แต่อย่างนี้คุณกล้าไปโชว์เพื่อนไหมอ่ะ <laughs> พาไปเพื่อนพาไปแนะนำเพื่อนได้ไหมโอ้มันไม่ได้เลยพาไปกินลงกินเลี้ยงเนี่ยนะ พาไปงานแต่งงานบวชกับเขาได้ไหมมันไม่ได้ไง FC เนี่ย <laughs> ไม่สามารถจะออกงานกับเขาได้เลยอ่ะ มันไม่ได้สักอย่างอ่ะพูดง่ายๆ ไม่ได้เข้าเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนเลยไม่เข้าสักงานหนึ่งไม่เข้าสักอย่าง นะ อุปนิสัยเหรอก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยเนี่ย สถานะเหรอก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ อยู่ได้ก็เพราะ FC ที่ของที่ได้มาเนี่ยแอดพูดได้เลยนะของคุณที่คุณได้มาเนี่ย คุณได้มาเพราะ FC นะ ที่ได้มานะที่มีอยู่ คุณไม่ได้ทำ ธุรกิจรวยนะไม่ใช่ขายของไม่ใช่รวยมี ซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ใช่เลยแอดไม่เชื่อเลย นะเรารู้อยู่แล้วว่าการขายของมันมีต้นทุน ถูกไหมมันต้องมีต้นทุนและการที่คุณจะมา กำไรครึ่งๆเนี่ยมันก็ยาก ของพวกนั้น